อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elasticshop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับ pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Metal Slug Awakening นะครับ โดยที่วันนี้จะมาพูดคือมีอยู่ สอง เรื่องครับ เรื่องแรกก็คือว่าเรื่องเกรดของปืนนะ หลายคนยังไม่รู้เลยว่าปืนเหลืองกับปืนทอง แล้วก็ ปืนสีรุ้งคืออะไร และเรื่องต่อไปก็คือการที่อันนี้พูดถึงผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยนะ สี่ตัวละครที่ควรปั้นและปืนที่ควรจะหาเป็นปืนทองหรือปืนเหลืองอันไหน ถ้าเกิดสำหรับคนที่แบบว่ากำลังจะเล่นใหม่หรือว่าอยากจะอยากจะไปซื้อ ไอ ดี ก็สามารถฟังตรงนี้หมีได้แล้วเราเอาไปตัดสินใจเองได้นะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดเลยดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะยาวเกิน อันดับแรกคือเพื่อนๆต้องรู้เกรดของปืนอาวุธก่อนนะครับอ่ะอันนี้คือสีส้มอันนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้คือสีทองเห็นไหม แต่ถ้าเกิดสมมุติเอ้ยอันนี้คือสีเหลือง ส่วนใหญ่เขาจะเรียกเหลือง หรือไม่ก็เรียกว่าทองเก๊เอาหมีเรียกเหลืองแล้วกันเข้าใจง่ายอุ้ยพูดพูดพูดทองเก๊แล้วเจ็บเนาะ คนเปิดได้แล้วเจ็บจังเลยอ่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราเป็นทองใช่ไหมไอ้ตรงไฟตรงนี้มันจะเป็นรูป S ครับ ตรงนี้จะเป็นรูป F เลยเห็นไหมเนี่ย ตรงคำว่า burn burning เห็นไหมไม่ใช่เป็นรูปไฟอ่ะ อ่ะซึ่งเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตพาไปดูเลยนะครับ นี่เห็นไหมนี่ถ้าเกิดเป็นปืน S แบบแท้ทรูเลยเห็นไหมครับ ตรงท่าจะเป็นตัว S แล้วก็เพื่อนๆสามารถสังเกตได้ที่ไอคอนของปืนเลยเห็นไหมมันจะเป็นสีรุ้งระยิบระยับเลย ซึ่งก็ต่างอยู่นะ ความความสวยอ่าถ้าเกิดสมมติเราไปดูใน damage เห็นไหมครับ damage เริ่มของอาวุธ S เนี่ยมันจะไปเจ็ดร้อยหมดเลย แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นพวกอ่าแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเป็นทองทำเออเป็นเหลืองธรรมดาเนี่ยครับเห็นว่า damage จะอยู่ที่สามร้อยสี่สิบถึง damage สามร้อยหกสิบเองนะ ซึ่งก็ห่างเกือบเท่านึงนะครับ ก็ถามว่าห่างไหมมันก็ห่างมันก็คือมันก็คือแตกต่างแหละ มันไม่ได้แตกต่างแค่ all attack นะครับ ถ้าเราดูในส่วน status เนี่ย มันจะได้ปืนเหลืองเนี่ยมันจะได้ สองจุดห้า เห็นไหมถ้าเกิดเป็นในส่วนปืนทองจะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือดีกว่าทุกอย่างนะครับ แต่ว่าจะได้ก็คือยากนะครับ อ่ะต่อไปอีกปืนหนึ่งคือปืนสุดยอดที่สุดของเกมนะ ซึ่งมีอานุภาพมากกว่าปืนทองก็คือปืนลุงนะครับ วิธีการจะได้ปืน Star Slayer ก็คือว่าเพื่อนๆจะต้องมานี่เลยครับ นี่ พ่อค้าลึกลับแล้วก็เติมเงินครับ อัดเยอะๆเลยครับ ให้ rank สิบ พอ rank เก้าตรงนี้เสร็จก็เติมเงินให้ rank สิบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีคำสั่งตรงซ้ายเนี่ย สามารถที่จะเติมหา มันจะเป็นแบบ ใช้เพชรแดงอ่ะหยอดเลย ใช้เพชรแดงหยอดเลยครับ แล้วก็จะสุ่ม เป็นเจ้า Slayer เนี่ยปืนลุงเนี่ยออกมาเรื่อยๆ ก็ให้เพื่อนๆสะสมให้ร้อยเศษนะครับ แต่คือหมีจะบอกว่าจริงๆเราเปิดตู้ธรรมดามันก็ได้เศษนะหมีก็ได้อยู่สองเศษนะครับ เนี่ยเดี๋ยวหมีให้ดู ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดเปิดเกลือเปิดตู้ธรรมดาเนี่ยมันมีโอกาสได้เศษแต่ว่ามีสองอัน อ่ะคราวนี้จบไปในส่วนการดูปืนแล้วนะครับปืนสุดยอดเออ Star Slayer ส่วนที่ปืนที่รองลงมาก็จะเป็นปืนทองเพื่อนๆก็ดูสัญลักษณ์ได้เลยตรงรูปหัวใจจะเป็น S ถูกไหมครับถ้าเกิดเป็นปืนสีทองเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ริบระยับแล้วก็ตรงตาสัญลักษณ์เนี่ยจะไม่มีรูป S เนี่ยเออแบบนี้เห็นไหมอันนี้เรียกว่าเหลืองนะครับแล้วก็แล้วก็ขั้นรองลงมาคือขั้นส้มแล้วก็ขั้นม่วงนะครับ อ่ะตอนนี้จบไปในส่วนเอ่อการแนะนำ ความห่างของปืนให้ฟังแล้วกันว่าแต่ละขั้นขั้นไหนคือขั้นสูงสุดรองลงมาคือขั้นไหนอะไรยังไงนะครับ อ่ะต่อไปในส่วนการที่จะแนะนำตัวละครนะครับสี่ตัวละครก่อนเลยที่ถ้าเกิดเป็นอันนี้เราพูดถึงผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยนะที่ว่าควรจะปั่นเพราะว่าเราสามารถหาเศษเลื่อนขั้นเนี่ยฟรีได้เลยจนเต็มครับและยิ่งเนี่ยเห็นไหมกีรูเจ้าจิงโจ้เนี่ยสามารถเนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยมีอัพแป๊บเดียวเนี่ยเห็นไหมจะเต็มขั้นสองแล้ว ซึ่งมีรู้สึกว่าสายฟรีสายเติมน้อยควรจะเล่นสี่ตัวนี้ครับเพราะว่า มันสามารถจะอัพหาเศษได้เรื่อยๆทุกวันอยู่แล้วถูกไหมจนเต็มนะครับ ส่วนไอตัวอื่นอย่างเงี้ยอย่างออีวาถามว่าเก่งไหมมันเก่งนะแต่ว่ามันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือมันไม่ค่อยเหมาะกับสายฟรีสายเติมน้อยแหละ เพราะว่าการที่เพื่อนๆจะหาเศษอีวาเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเติมเศษเห็นไหมเห็นไหมมีแรกเนี่ยสามร้อยสองร้อยซึ่งพวกนี้ใช้เพชรแดงหมดนะครับ แล้วก็ไปรูดในส่วนเนี่ยขุดสมบัติหาตัวละครได้นะ ก็เอาง่ายๆเลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ใช่สายเปย์ยากครับที่จะอัดอีวาเต็มได้นะ เดี๋ยวมีอาจจะไม่ใช้อีวาแล้วด้วยเพราะว่าหมีไม่ได้สายเติมเยอะไงเพราะว่าถ้าหมีเล่นนาเดียใช่ป่ะหมีเล่นจิงโจ้อย่างเงี้ยเล่นกีรูอย่างเงี้ยหมีเล่นทามะหรือว่าหมีเล่นฮารานอย่างเงี้ยหมีสามารถอัดเลื่อนขั้นเต็มได้หมดเลยครับแต่ว่าในส่วน คือเอาง่ายๆสี่ตัวนี้มันคือตัวสายฟรีอ่ะเอาถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ว่าวิธีหาเศษยังไงหมีเคยทำคลิปไปแล้วหรือว่าเพื่อนๆกดตรงนี้ได้เลยครับเห็นไหมทหารตามมันจะมีบอกอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถหาตามได้เลยครับแค่นี้เอง คือเอาง่ายๆนะทามะเนี่ยแลกจากร้านขับก็คือกิว กีรูก็เหมือนกันส่วนฮารานเนี่ยแลกในร้านเอ่อ พี วี พี ประลองนะครับนาเดียก็กิจกรรมทุกคนทุกเอาง่ายๆสี่ตัวเนี้ยเพื่อนๆสามารถปั้นหาเศษเลื่อนยศเต็มแน่นอน อ่ะเรามาดูสำหรับสี่ สี่ตัวละครนี้ว่าใช้ปืนไหนบ้างเพราะว่าอันนี้เราพูดถึงสายฟรีสายเติมน้อยที่แบบว่าเอออยากจะไปซื้อ ไอ ดี อย่างเงี้ยคือหมีต้องบอกบอกว่าปืนทองเนี่ย คนเข้าใจผิดระหว่างปืนปืนเหลืองกับปืนทองและขายราคาผิดเยอะนะจริงๆหมีจะบอกว่าปืนทองเนี่ย ถ้าเป็นอย่างที่หมีกำลังจะพูดเนี่ยสี่ห้าปืนเนี้ยหมีรู้สึกว่าราคาควรจะ สามพัน บวกเลยครับเพราะว่ามันออกยากนะอันนี้เราพูดถึงปืนทองแท้นะแต่ถ้าเกิดเป็นในในส่วนแบบปืนเหลืองหรือว่าปืนทองเก๊อย่างเงี้ย ก็ปืนหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยอ่ะประมาณห้าร้อยนะสองปืน หนึ่งพัน อะไรอย่างเงี้ยที่คนเขาลงขายกันนะเออนั่นน่ะถูกแล้ว อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดปืนฮอตฮิตเลยนะ อันนี้ในใน damage หมีรู้สึกว่าสี่ตัวหมีรู้สึกว่ากีรูค่อนข้างแรงสุดแล้วนะ หรือว่าหมีใช้แล้วหมีรู้สึกว่ามันเข้ากับหมีมากสุดวะอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าหมีใช้ในสี่ตัวนี้หมีว่าไอ้จิงโจ้เนี่ยแรงสุดแล้ว โดยที่ปืนของกีรูเนี่ยจะใช้เป็นเอ่อปืน shotgun นะครับ เห็นไหม Howler สามารถใช้ได้ทั้งปืน shotgun เลย แล้วก็ในส่วนปืนไฟนะครับ ซึ่งหมีมีปืนไฟอยู่แล้วหมีก็ใช้ปืนไฟก็มาเล่นเป็นสายสอง ซึ่งจริงๆเพื่อนๆสามารถดูได้เห็นป่ะปืนไฟม่วงเห็นป่ะมันจะมีบอกแล้วปืนลูกซองว่าตัวละครเนี่ยถนัดปืนอะไรนะครับ และการที่ว่าทำไมหมีถึงแนะนำว่าเอาเราจำเป็นต้องถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อ ไอ ดี นะทำไมเราจำเป็นต้องหาปืนทองเพราะว่าอะไรเพราะว่าปืนทองมันสามารถปลดเลเวลของ skill พื้นฐานเราได้ถูกไหมสมมติหมีไปซื้อปืนทองโมโต้มาเนี่ย หมีซื้อมาปุ๊บมันหนึ่งดาวหมีก็ปลด skill level สี่เลยซึ่ง skill นี้เป็น skill combo knockout นะครับก็คือ skill โจมตีหมัดของกาลูไอ้ของกีรูนี่เองนะเห็นไหมมันจะเพิ่ม damage ของอาวุธเลยเพิ่มพิเศษ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ หมีลองปลดกับตอนไม่ปลดอ่ะมันต่อย damage ต่างกันมากนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยที่สามารถปลดเลเวลสี่ได้มันก็ดึงประสิทธิภาพของกีรูออกมาถูกไหม และกีรูเนี่ยหมีรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่เพื่อนๆสามารถอัพขั้นเนี่ยเต็มเร็วสุดเลยในบรรดาสี่ตัวไม่รู้นะอันนี้หมีอาจจะดวงดีออกแต่กระตาไอ้ออกแต่จิงโจ้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อส่วน damage เนี่ยหมีไปลงดันเนี่ยหมีจะบอกว่าหมีใช้ปืนไฟเนี่ย damage หมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ แทบทุกตาเลยนะคือแรงกว่าตัวอื่นหมดเลยอ่ะเนี่ยแรงกว่าอีวาก็แรงกว่าขนาดขนาดอีวาก็ใช้ปืนทองนะปืนอีคิปอะปืน sniper ก็หมีก็ยังรู้สึกว่าหมีก็ยังแรงกว่าอยู่ดีแต่ว่าปืนปืนไฟเพื่อนๆต้องกะจังหวะยิงให้ดีนะปืนไฟยิงดีที่สุดก็คือกะจังหวะให้อยู่ระหว่างกลางครับให้ให้เวลาเรายิงสักพักนึงอะ ระยะของปืนไฟมันจะขยายอันนั้นแรง คือมันต้องกะระยะจะไม่เหมือนพวก sniper จะเล่นง่ายกว่าเยอะนะครับ อ่ะต่อไปตัวละครที่สองนะที่เออมันลงนาเดียนี่ลงทุกทีมอยู่แล้วครับเล่นเล่นทีมไหนก็ต้องลงเพราะว่าน้องเป็นตัวเปิดนะ และแน่นอนว่าปืนอะไรที่น้องใช้ถนัดมากที่สุดก็คือปืนน้ำแข็งนะครับ ปืนไอโบเนี่ยอันนี้เอาจริงๆก็คือเป็นปืนทองแท้เลยนะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดสมมติอันนี้นะเพื่อนๆไปซื้อ ปืนน้ำแข็งใช่ป่ะแบบมีคนขายแบบสดๆเลย ปืนทองเนี่ยอันอันอันนี้มีของไม่พูดราคาแล้วกันกลัวกลัวเดี๋ยวไปพูดราคาเดี๋ยวราคาเด้งนะบางทีเจอคนไม่รู้ขายห้าร้อยบาทก็มีก็นั้นอ่ะเพื่อนๆซื้อไปแล้วก็เล่นได้เลยเพราะว่าการที่เราจะไปเปิดหาปืนทองแท้เนี่ยหมีบอกจริงนะ rate โอกาสออกยากมากบางคนเติมเงินไป สองสาม หมื่นก็ไม่ออกนะหมีจะบอกให้เพราะนั้นการที่ว่าเราไปเติมเราซื้อ ไอ ดี ห้าร้อยพันหนึ่ง สองพัน สามพันหมีก็ยังมองว่าถูกกว่าหมีพูดถูกไหม ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราได้ปืนน้ำแข็งของนาเดียมาเห็นป่ะมันจะปลด cam lock เลยคือเลเวลสี่ ก็จะทำให้นาเดียเนี่ยถึกกว่าเดิมเยอะเห็นไหมครับก็เวลากินไอ้นั่นน่ะโดนัทก็เพิ่มเลือดเยอะก็นางก็เหมือนตัวแท้งอะตัวตายยากของปาร์ตี้ ซึ่งนาเดียเนี่ยเออมันใช้ได้ทั้งปืนไฟนะแล้วก็ปืนน้ำแข็งแต่ว่าจริงๆอ่ะนาเดียตัวนางถนัดปืนแช่แข็งมากกว่าเพราะว่าเราดูที่ passive จะมีบอกเลยครับว่าตัวนาเดียถนัดน้ำแข็งมากกว่าก็สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าเป็น main นาเดียก็ควรจะไปซื้อปืนทองเป็นน้ำแข็งนะอันนี้คือมีแค่มีแนะนำอ่ะต่อไปอีวานะอันนี้อีวาพูดจริงๆเลยว่านางถนัด sniper นะครับแต่ว่าเออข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 ออนุญาตครับตอนนี้ cast อยู่นะครับเอออีวาเนี่ย จะมีจะพูดว่ายังไงดีวะอีวานางเก่งครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งจริงๆก็คือว่าตัวนางทำไมครับตัวนางมันต้องเติมเศษนะอย่างที่หมีเคยบอกไงคือมันไม่เหมาะกับสายฟรีสายเติมน้อยเว้ยเพราะว่าถ้าหาเศษไม่ได้มันก็ไม่สามารถอัพขั้นได้ถูกไหมเนี่ยเศษเราก็ต้องมานั่งเติมเงินนะ เนี่ยเศษเราต้องมานั่งเติมเงินนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยเศษเนี่ยหาเศษมันยากอ่ะเนี่ยดูดิ ต้องใช้เพชรแดงอย่างเดียวนะครับแล้วก็ต้องไปสุ่มเกลือให้ออกนางด้วยนะแล้วเพื่อนๆคิดดูดิว่าจะอัดอีวาเต็มเพื่อนๆต้องเสียเท่าไหร่มีว่านะห้าหกหมื่นนะยังต่ำนะอันนี้มีพูดจริงๆ แต่ในขณะที่ว่าเออคือแต่ว่าอันนี้พอเราพูดถึงถ้าเกิดเป็นสายเติมหนักเนี่ยโอเคครับอย่างนี้ไม่มีปัญหาเลยเพื่อนๆก็อัดอีวาเต็มอีวาก็จะเป็นตัวละครที่เก่งกว่าไอ้สี่ตัวที่หมีบอกแน่นอนแต่อย่างที่หมีบอกคือสี่ตัวที่หมีบอกเนี่ยมันคือสายฟรีไงถูกไหมมันไม่จำเป็นเลยเว้ยที่จะต้องเติมถูกไหมแค่เก็บเศษรายวันเก็บเศษแลกในขับเรื่อยๆเดี๋ยวก็จิงโจ้ก็สามารถยศเต็มได้หมีพูดถูกไหมฮะ เพราะนั้นอีวาเนี่ยเอออย่างที่คนที่เขาอันนี้อันนี้เราพูดถึงสายสุลต่านนะที่ที่มีเห็นเขารับรับกันอะ ปืนอีคลิปเนี่ยปืน sniper ทองแท้เนี่ย มีสายฟรีตัวไหนใช้ได้บ้างนะครับนอกจากอีวาใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกให้ฟังนะ คือหมีจะบอกบอกว่าคือปืนทองจริงๆอ่ะเท่าที่หมีมองเนี่ยหมีว่ามันแพงหมดแต่ว่า sniper น่าจะแพงสุด เนี่ยอย่างจริงๆเนี่ยปืนของกระต่ายเนี่ยโมโมทอใช่ไหมหรือว่าจะจะเป็นในส่วนปืน shotgun เนี่ย เออเดี๋ยวก่อนนะนี่ปืน Howler เนี่ยเนี่ยได้หมดเลยของกระต่ายเนี่ย คือหมีจะบอกว่ากระต่ายมันเป็นตัวที่สายฟรีสายเติมน้อยควรเล่นเพราะว่าสามารถอัดยศเต็มได้หมีพูดถูกไหมเพราะนั้นไอ้ปืน Hollow เนี่ยกับปืน ปืนไฟสองอันเนี้ยถ้ามีคนขายถ้าเกิดเพื่อนๆแบบอยากเล่นสบายก็ควรจะซื้อนะ แล้วอัดกระต่ายเต็มเลยเอาแล้วประกันนะถ้าเพื่อนๆอัพอัพอัพยศเต็มเนี่ยเวลาเพื่อนๆไปลงดัน co-op อย่างเงี้ยมันใช้ตัวละครตัวเดียวใช่ป่ะพลังเราจะต่างจากคนอื่นเยอะเลยครับดูอย่างกระต่ายหมีก็ได้อะดูกระต่ายหมีเลยพลังสามหมื่นดูดิเห็นไหมเพราะว่าเศษหมีอัดอัดไปไกลกว่าตัวอื่นเยอะเห็นไหมเศษไปสามหมื่นเห็นไหม อ๋ออีวาไปต่อไม่ได้เพราะว่าหมีไม่ได้ใส่เติมไงมันก็ได้อยู่แค่นี้ใช่ไหมอัพเศษต่อไม่ได้เห็นไหมนี่คือหมีไปลงดันนี่สามหมื่นสบายเลยแล้วถ้าเกิดสมมติหมีอัพเต็มได้ใช่ไหมว่าเราหาเศษฟรีมันก็ไปสี่หมื่นห้าหมื่นเวลาเราลงลงดันคนเดียวไม่มีใครเตะแน่นอนครับแถมแถมเราจะมากกว่าตัวที่เขาเป็นสายเติมด้วยเพราะว่าเขาไปต่อไม่ได้หมีพูดถูกไหม อ่ะเรามาดูในส่วนปืน sniper นะครับทำไมคนชอบหากันเอาไปใช้ใช่ไหมเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดให้ฟังนะครับ ปืน Eclipse เนี่ยอันนี้ขอพูดตรงๆเลยนะมันเป็นปืนที่เหมาะกับอีวามากที่สุดแล้วแล้วก็เหมาะกับใครอีกคนหนึ่งก็เป็นเป็นสายฟรีอีกตัวหนึ่งก็คือทามาครับ บางคนบอกว่าทามาใช้ปืนจรวดสามารถใช้ได้แต่ว่าหมีรู้สึกว่าพอไปอ่าน skill แบบจริงจังแล้วอะ คือมันใช้ได้สองอย่างแหละจะเป็นในส่วนปืนที่คือต้องบอกบอกว่า sniper เนี่ยกับบาซูก้าเนี่ยเวลาใช้เนี่ยมันจะติดสถานะวูเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นใช้ได้สองอย่างนะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาทามาให้มันเก่งเนี่ยก็ต้องเอา sniper เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆไปซื้อ sniper ทองมาใช่ป่ะเพื่อนๆใส่มาทามามันจะได้เลเวลสี่เลยทันทีเลยถูกไหมถ้าเกิดเพื่อนๆได้ปืนซ้ำอีกสองก็กลายเป็นสามดาวก็ปลดเลเวลห้านะครับ เห็นป่ะการปลดเนี่ยมันต่างนะเว้ยปลดทีเห็นไหม อาร์ โอ เอฟ ก็คือความเร็วยิงปืนนะทั้งทีมบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ damage เราเพิ่มเร็วถูกไหม แล้วก็คือ sniper เนี่ยมีรู้สึกว่ามันทำให้ตัวเราตายยากเพราะเรายิงไกลโคตรเลยถูกไหม ซึ่งทามะเนี่ยสามารถเอ่อใช้จะเป็น sniper ก็ได้หรือว่าจะให้อีวาก็ได้แล้วแต่เลยครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือจริงๆทามะเนี่ยสามารถใส่เป็นบาซูก้าได้ถูกไหมครับเพราะว่านี่เห็นไหมทามะมันคิดค่า pen อยู่แล้วแนะนำ status หรือว่าจะใส่ sniper ก็ได้ได้สองอย่างนะไม่ผิดนะครับ อ่าตอนนี้มีพูดไปหนึ่ง สอง สามตอนนี้พูดไปสี่ตัวแล้วนะว่าปืนไหนน่าจะแพงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดนี้ก่อน ซึ่งปืนบาซูก้าที่ทามาดีที่สุดก็ต้องเป็นไอ้นี่อยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดมีแนะนำใช้ปืน sniper ดีกว่าครับมีรู้สึกว่าทามา sniper เก่งกว่าวะ ตอนแรกหมีก็ใช้บาซูก้านะ แต่จริงๆมันเล่นได้ทั้งคู่ไงเออเพียงแต่ว่าปืน sniper เนี่ยเราสามารถไปปลด skill ของทามาได้มันก็จะดีกว่าถูกไหม นี่ครับปืนนี้เลยเทล่า ปืนหัวฉลามจรวดเห็นไหมเพราะว่ามันจะบวกค่า pen ด้วยเห็นไหมมันก็ใช้ได้กับทามะเหมือนกันครับ แต่เราได้ sniper มันก็ปลด skill มันก็ดีกว่าถูกไหมล่ะเออ อ่าต่อไปตัวตอนนี้พูดถึงสี่ตัวนะครับต่อไปเป็นตัวสุดท้ายคือฮารานนะจริงๆฮารานเนี่ยมันใช้ค่า critical damage ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆเราไปดูปืนเนี่ยฮารานจะเน้นคืออะไรครับฮารานฮารานจะเน้นก็คือน้ำแข็งเหมือนกันนะเห็นปะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดหาไอโบ เปิดหาปืนน้ำแข็งเนี่ยเพื่อนๆสามารถให้นาเดียกับฮารานใช้สองตัวได้เลยถูกไหมโดยที่ว่าบางทีเพื่อนๆไปซื้อ ไอ ดี มาอย่างเงี้ย ปืนน้ำแข็งเนี่ยแค่หนึ่งดาวก็ปลดเลเวลสี่เลยถูกไหม มันก็จะทำให้ตัวละครเก่งมีทรงประสิทธิภาพเลยตั้งแต่แรกถูกไหมครับ ก็แค่นี้ครับหลักๆนะ เออมัน sniper เนี่ยแล้วบาซูก้าฟิโอก็ใช้ได้นะสำหรับคนที่แบบว่าเออต้องการที่จะแบบอยากอยากไง ก็สามารถที่จะมาเล่นได้นะครับ คือจริงๆเพื่อนๆแค่ดูอ่ะเพื่อนๆชอบตัวไหนอ่ะเอออย่างแชมเปี้ยนนี่คือแค่ปืนแค่ปืนเหลืองนะยังไม่ได้ปืนทองนะครับแชมเปี้ยนอันนี้ทำง่าย นี่ Burning Flame อันนี้ก็แค่ปืนปืนเหลืองนะยังไม่ได้ปืนทองนะครับเนี่ยอย่างไออีลิอย่างเงี้ย แต่คือตัวพวกนี้มันมันไปไม่ได้ไม่ไกลนะอันนี้หมีพูดจริงๆอย่างมาโก้เนี่ยจะใช้เป็นปืน เอ็ม สิบหก ครับยังไม่ปืนทองเป็นปืนส้มนะไอ้เป็นปืนเหลืองนะเห็นไหมแค่สามดาวเนี่ยเอ่อ Water เอช เอ็ม จี อันนี้มันเป็นปืนแจกอยู่แล้วอะถ้าทำกิจกรรมเปิดซ้ำก็น่าจะสามดาวไม่ยากนะ แล้วเหมือนกันมาโก้ก็จะถนัดเนี่ยก็คือเป็น เอ็ม สิบหก Gatling แต่มันไม่ได้ใช้ปืนทองไง มันก็เลยมีความจำเป็นต้องปลดถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้คือหมีบอกได้เลยว่าตัวไหนเพื่อนๆควรใช้ยาวเลยเพราะถ้าถ้าถามหมีเนี่ยก็คือเนี่ยนาเดียเนี่ยหาปืนน้ำแข็งมาได้เลยหรือว่าจะเป็นในส่วนกีรูน้องจิงโจ้ก็ได้หาปืนลูกซองครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยหาปืนลูกซองเนี่ย เนี่ยรีเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮอลเลอร์เนี่ยหนึ่งแล้วก็เนี่ยเนี่ยปืนไฟอ่ะแต่ถ้าเป็นหมีหมีเล่นปืนไฟนะหมีชอบถึง status กีรูมันจะไปเน้นค่า crit rate ของปืนลูกซองมากกว่าก็แล้วแต่ครับคือคือมันเล่นได้ทั้งสองสายอ่ะแล้วแต่เพื่อนๆอ่ะ อ่ะอันนี้หมีพูดไปถึงสี่ตัวละครที่ที่มันสามารถปั่นได้โดยการที่ไม่ต้องเติมเงินเลยนะครับก็คืออะไรก็คือนาเดียถูกไหมคือกีรูแล้วก็ทามะแล้วก็ฮารานและที่นี้ก็คืออยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่าเพื่อนๆจะต้องเปิดปืนในสี่ตัวนี้ให้ได้ถูกไหมถ้าอย่างบางคนเปิดได้อ่ะคำถามคือถ้าเราไม่มีปืนทองเล่นได้ไหมเล่นได้ครับไม่มีปัญหานะเล่นได้เพราะว่าทุกวันนี้หมีก็แค่ปืน หมีก็แค่ปืนเหลืองไม่ได้ไม่ได้ปืนทองหมีก็ยังเล่นได้เลยถูกไหมมันก็ไม่ได้ยากหรืออะไรนะแต่ถ้ามีปืนทองได้มันก็ง่ายกว่าไงแค่นั้นเอง ก็อันนี้เผื่อจะช่วยผู้เล่นได้นะครับไม่มากก็น้อยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวล่างๆเนี่ยอันนี้หมีขอไม่พูดเพราะหมีไม่มีตัวนะเพื่อนๆแค่เขาเพื่อนๆที่เปิดได้ก็แค่ดู status ครับว่ามันใช้อะไรแค่นั้นเองเออแล้วเราก็ไปหาปืนทองใส่แค่นี้มันก็โหดแล้วนะ อ่ะคำถามสุดท้ายคือว่าเอาสรุปตอนนี้ปืนอะไรน่าจะแรงสุดใช่ป่ะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวหมีนะของหมีเฉยๆนะ หมีรู้สึกว่าตอนนี้ปืนที่น่าจะขายแพงสุดก็คงจะต้องเป็นอันนี้แน่นอนครับเออีคลิปเนี่ยปืน sniper เพราะว่า เราสามารถที่จะใส่เจ้าออีวาได้ถูกไหมแล้วก็ใส่เจ้าไอ้นั่นน่ะทามาได้ถูกไหมพี่แว่นนะถูกไหม เพราะนั้นไอ้สองปืนเนี้ยซึ่งไอ้สองตัวนี้ก็เป็นตัวละครหลักที่คนชอบลงกันประจำอยู่แล้วถูกไหมเพราะนั้นเออปืนอีคลิปปืน sniper ต้องแพงสุดแน่นอนนะแต่ราคาเท่าไหร่เพื่อนๆต้องไปดูที่บอร์ดเองอันนี้หมีไม่ขอพูดเดี๋ยวกูไปพูดปั่นราคาขึ้นชิบหายเลยนะเดี๋ยวโดนด่าไม่อะไร เอาต่อไปปืนที่สองนะแต่แต่ถ้าเกิดให้หมีเลือกเล่น sniper หมีไม่ชอบนะหมีคงจะมาเล่นไอ้นี่มากกว่าครับนี่ปืนไฟชอบ โมต้อนะหรือว่าจะเป็นในส่วนไอ้นี่ก็ได้ครับนี่ปืน Horror ก็ได้แต่จะเป็นในส่วนน้องกระต่ายนะถ้าเพื่อนๆเจอใครขาย Horror ถ้ามันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเล่นกระต่ายเป็นหลักหรือเปล่าแต่หมีเล่นเป็นหลักเพราะว่าหมีชอบมันแรงดีชอบนะแม่งหมัดปืนกลยางยืดเหมือนลูฟี่ดีชอบมากเลย ก็สำหรับเพื่อนๆที่แบบเห็นใครขาย Horror ใช่ไหมหรือว่าเห็นขายเห็นใครขาย Mortal อย่างเงี้ยเพื่อนๆอยากเล่นใหม่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันสายฟรีแค่ลงทุนครั้งเดียวใช่ไหมซื้อปืนครั้งเดียวจบเลยถูกไหมเพราะว่าอย่าลืมคือกระต่ายเนี่ยเอ้ยครูก็ยังกระต่ายจิงโจ้นะขอโทษนะมันติดทุกทีเลย เพราะว่าเจ้าเอ่อกีรูน้องจิงโจ้เนี่ย เราสามารถที่จะหาเศษเนี่ยจนอัพเต็มได้เพราะนั่นเป็นคือตัวสายฟรีสายเติมน้อยที่ผู้เล่นที่กะว่าจะไม่เติมควรต้องมีครับแต่อาจจะแบบไปลงทุนซื้อปืนสองอันนี้นิดนึงหรือถ้าเกิดจะไม่มีมีแค่ปืนเหลืองก็เล่นได้อย่างที่หมีเป็นแล้วหมีก็เล่นได้ไม่มีปัญหานะ เออขอพูด sniper นิดนึงนะปืน sniper เนี่ยถ้าเกิดเป็นในส่วนของทามะเนี่ยทามะเก็บเศษสามารถอัพยศเต็มได้เลยครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนอีวาเนี่ยก็คือถ้าเพื่อนๆไม่อัพเศษตัวมันก็ตันอยู่แค่นั้นนะมันก็ไปต่อไม่ได้เพื่อนๆก็ต้องเลือกเอา อ่ะต่อไปปืนที่สามนะหมีคิดว่าเป็นปืนน้ำแข็งเพราะว่าปืนน้ำแข็งใช้ พี วี พี เทพมากหนึ่ง สองปืนน้ำแข็งเนี่ยใช้เป็นตัวละครอย่างนาเดียซึ่งเราลงทุกทีมหมดแล้วถูกไหมครับ แล้วอย่างที่สามคือเราใช้ฮารันด้วยบางบางทีมก็ใช้ฮารันก็ใช้เป็นปืนน้ำแข็งว่านั้นปืนน้ำแข็งต้องแพงแน่นอนนะปืนน้ำแข็งหมีรู้สึกว่าเป็นปืนที่เอาไว้ พี วี พี ดีโคตรเลยคือเราวิ่งเข้าไปใส่กับเขาอะเขายังไงเขาโดดยังไงเขาก็หนีเราไม่ได้ครับยังไงก็โดนนะ แล้ว damage ก็แรงด้วย คือ ทำไมนาเดียถึงใช้ใช่ป่ะเพราะว่าปกติเวลาเขาตีบอสเขาจะเอานาเดียเปิดก่อนด้วยการแช่น้ำแข็งก่อนพอแช่น้ำแข็งเสร็จแล้วก็ไป debuff อีกอีกสองถูกไหมครับแล้วก็ตัวที่สามก็คือเป็นตัว damage ส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันอย่างนี้นะ ปืนจรวดเนี่ยมันใช้ได้ไม่กี่คนเองนะแต่ว่าถ้าถามหมีก็เอาเอาไปใส่ทามะก็ได้ครับเพราะว่าทามะก็คิดค่าเพนนะก็ใช้ได้อยู่นะ ต่อไปในส่วนปืน เอ สิบหก เนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนใช้นะรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นตัวใช้จะเป็นตัวข้างล่างแต่ว่าหมีไม่มีหมีเลยขอไม่พูดนะ ก็คือมันเป็นสถานะ crit rate ครับแล้วก็ debuff defense เอ้ยไม่ debuff damage เนี่ย debuff damage เนี่ยเอาไปใช้กับไอ้นี่ได้อีวาได้คืออีวามันเป็นตัวละครที่มีสองค่าเลยมันสามมันมันใช้ได้แทบทุกปืนนะเนาะ ปืน เอ สิบหก ก็จะเป็นราคารองลงมาแต่หมีก็รู้สึกว่าเออปืนที่หมีพูดข้างบนน่ะ โอเคกว่านะ คือจริงๆต้องบอกงี้ครับปืนทองมันดีหมดแหละแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเอาไปใช้เปิด skill เอาไปใช้ตัวไหนแค่นั้นเองเอาง่ายเพื่อนๆต้องต้องต้องรู้ก่อนว่าก่อนที่เพื่อนๆจะไปซื้อ ไอ ดี เนี่ยเพื่อนๆจะต้องรู้ว่าเพื่อนๆต้องเล่นตัวไหนโอเคไหมเออเพื่อนๆต้องรู้ก่อนเล่นตัวไหนไปละอ่ะอย่างหมีเล่นจิงโจ้ใช่ป่ะเอาหมีก็ไปซื้อ ไอ ดี หมีก็ไปซื้อปืน Horror แล้วก็ปืนไฟถูกไหมครับแค่นี้เองจบเลยส่วนถ้าเกิดสมมติถ้าใครอยากจะเล่นพี่ทามาพี่แว่นเป็นหลัก ก็ไปซื้อ sniper equip แค่นั้นจบหรือว่าจะไปซื้อในส่วนเอ่อ rocket ก็ได้แต่ว่าต้องเป็นปืนทองนะถ้าจะซื้อที่ซื้อปืนทองไม่ต้องซื้อปืนส้มนะไม่ต้องไปซื้อปืนเหลืองนะนี่มีแค่แนะนำเฉยๆนะ คือปืนเหลืองอะยังไงเราเปิดไงมันก็ได้มันคือปืนเก๊ถูกไหมแต่ว่าเราควรให้ความสำคัญกับปืนทองเพราะว่าปืนทองมันออกยากนะโอกาส rate มันแค่ไหนศูนย์จุดศูนย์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 ห้าเองออกยากครับคนได้คือโชคดีจริงนะอืม อ่ะและอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็เผื่อคลิปนี้หมีจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยนะที่แบบยังคิดยังมองไม่ออกเฮ้ยยังหมียังเห็นทุกวันนี้ยังเถียงกันอยู่เลยปืนปืนเหลืองกับปืนทองอะเนาะบางคนก็ยังไปเถียงปืนลุงเลยเฮ้ยปืนลุงแม่งอะไรวะของ จี เอ็ม ใช้หรือเปล่าวะจริงๆคือเขาเติม สองแสนนะเขาถึงจะได้อย่างต่ำนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วน drop ลงมาอย่างคนสายเติมน้อยอย่างเงี้ยสายฟรีก็ควรไปใส่แค่ปืนทองก็พอ จริงๆจริงๆถ้าเราจะพูดกันตรงๆไม่มีปืนทองใช้ปืนเหลืองจบได้ไหมก็จบได้เนี่ยหมีก็เล่นปืนเหลืองก็เล่นได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเราได้ปืนทองมันก็คือเล่นระยะยาวสบายไงหมีพูดถูกไหมเพราะว่าปลด skill มาถึงเลเวลสี่เลยแล้วก็เหมาะสมกับตัวละครตัวนั้นด้วยถูกไหมครับ อ่าเผื่อถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ get อะไรในเรื่อง type ของปืน ว่าเฮ้ยอันอันนี้ระดับไหนระดับสูงก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้หรือว่ายังสงสัยว่าสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยควรเล่นตัวไหนอ่ะหรือว่าอยากจะจัดทีมไงก็มาปรึกษาได้ครับมามาพูดคุยใต้คอมเมนต์ได้หรือมีคำถามอะไรนะครับ คือที่หมีลองมาเนี่ย หมีรู้สึกว่าตัว damage ที่แรงที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นสามตัวนี้แหละเนี่ยเนี่ยกระต่ายทามะแล้วก็ฮารานก็แรงนะแต่ว่าหมีรู้สึกว่ากีรูหมีหมีลองแล้วหมีว่าแม่งโคตรแรงเลยชอบอ่ะอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วแหละว่าเพื่อนๆจะดึงศักยภาพของตัวละครออกมาได้หรือเปล่าแต่การจะดึงได้เพื่อนๆก็ต้องมีปืนหลักของเขาด้วยถูกไหมครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับผม